รอบนี้จะเป็นรอบก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ได้ของกู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ เรามานั่งกินชิลที่ร้านบางบีทนะครับ เห็นบรรยากาศนะฮะบรรยากาศ แล้วก็เราสั่งชาบูนะครับ
ไปพักตั้งนานที่บ้าน
วันนี้เราพาแม่ยายมากินชาบูนะครับ
คุณมาให้ เป็นไม่เป็น อะไร ความไม่จะติดตัดกันดีโอ้
นี่ก็บรรยากาศรอบร้านนะร้านคนก็พอมีอยู่นะ ร้านสบายๆนะครับชิลๆลานจอดรถกว้างขวางนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลย เชฟ ก่อนที่แก๊สเราจะหมด
เนื้อนะก็จุ่มไข่แล้วก็ลวก
กะหล่ำปี
ต้มอ่ะแบบไม่แช่ไว้อ่ะ
แต่ผักใส่หมดเลยใช่ไหม
อืม
โอเครู้เรื่อง การที่เราไม่เคยกินเราก็ต้องถามเมียนะครับ
มึงอะยังมา
เราไม่เคยกินอะไรแบบนี้นะครับ
ป๊ามาไม่กินโตไม่กินอันนี้
เนื้อตัวเป็นอย่างนี้
โตอิ่มแล้ว
จริงเลย
6 คน มาคนละถ้วย
เขาลวกถ้วยก่อน
แค่นี้แหละ
หกศพพอ หกถ้วยพอ
จะดา
โอ้มันกินได้หมดจริงเลยรอบนี้กูก็ถ้วย50
ป้าให้จะดาล่ะ
ไม่มี
เอา
ยาดาอดกินทุกคน
ไม่ได้ของถ้วย
อ๋อได้แล้วได้แล้วเกือบร้องนะแต่ก็กลับมาได้นะทุกคน
ดีนะที่ซื้อเห็นทัน
แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แม่ยายกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะทุกคนชาบูยังไม่ถึงนะชาบูอยู่ฝั่งนี้ครับ
มีของวิเศษให้ด้วยเอาไหม
ของผม ป้ากินเสร็จแล้ว ป้าคือกินเสร็จแล้วแล้วก็ตามไปติดติด
อิ่มแล้วดิกัน
อย่าง
อิ่มยัง
ป้าจะลองชิมน้ำซุป
อ้ำชุบ
น้ำซุปรสชาติแปลกๆนะ
มึงกดตั้งกิน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะนั่งกินกันหน่อยทุกคน
เหมือนไม่เคยกินมาก่อน
ชาบูครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้กินนะครับ โตมา30กว่าแล้วนะครับ เพิ่งเคยได้กินชาบู
โอ้น้องมันแบนไปได้นะเนี่ย
มากินเส้นใหญ่กันอืดไปเลย
กำลังต้มนะยังไม่เดือดทุกคน ยังไม่เดือด
ไม่เดือดกิน พันตุรัสพันตุรัส โอ้ย
รอเดือดรอเดือด
ร้อยน้ำเดือดแต่กินแป๊บเดียวนั่นละเดือด
คือไม่ชอบกินเนี่ยมันกุ้ง
เป็นคิวน้องไม่ได้กินอะไรกินกุ้ง
เอ๊ะไม่กินหัวมันสามยัน
กินกุ้ง
เนี่ย
มา
อันนี้
ดู
ก็กุ้ง ฝั่งโน้นตะเกียบ
ฝั่งนี้ก็กุ้ง
กุ้ง ง่ายนะทุกคนนะ น่าจะเป็นชาบูแล้ว พาแม่ยายมากินชาบูนะทุกคน
กินปลาดีกว่า
อร่อยอร่อย
น้ำนี่น่าหรือเปล่า
เนื้อ อร่อยไหมน้องเบล
อร่อยมากมาก